สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะนะครับ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่ใช่ช่างหุ้มเบาะนะครับ ผมแค่มีอุปกรณ์แล้วก็ได้สั่งซื้อผ้าหุ้มเบาะมานะครับ แบบเขาเย็บมาเหมือน แบบเดิมเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะถอด เนี่ยครับลูก staple ที่เขายิงมานะครับ เป็นของเก่านะครับ เราใช้ไขควงแบนนะครับ1ตัว เจียปากให้แบนๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆจิ้มครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ หมุนบิดๆนิดหน่อยแล้วก็งัดขึ้นนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนรอบหมดเลยนะครับ ถ้าตัวไหนลูก staple หักคานะครับ ให้เอาคีมนะครับ ดึงออกเพราะว่าลูก staple เขาจะสั้นๆเองนะครับ ดึงออกแล้วก็เก็บใส่ ภาชนะอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเหยียบนะครับ ค่อยงัดออกนะครับ อย่าใจร้อนนะครับรีบ ถ้าเราทำรีบๆมันก็จะพลาดโดนมือเราได้นะครับอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นเบาะ เก่านะครับ ที่เป็นผ้าใบมันขาดแล้วนะครับ มันขาดตรง รอยเย็บด้านหลังแล้วก็ตรงเรานั่งด้านข้างนะครับ แตกลายงานครับ น้ำก็จะซึมนะครับ ซึมเข้าไปเบาะเราก็จะขึ้นเชื้อราแบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการเป่าทำความสะอาดก่อนนะครับ เป่าให้มันแห้งๆหมาดๆนะครับ จะทำให้แห้งเลย มันก็ไม่แห้งหรอกครับ เพราะว่า อากาศมันชื้น ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะเบาะอันนี้เป็น เบาะเวฟ110นะครับ เวฟ110i นะครับ ผมเป็นเบาะรถผมเอง ผมนั่งแล้วรู้สึกว่ามันชอบไหลมาด้านหน้านะครับ ผมก็จะทำการปาด slope ด้านหลังนิดนึงครับ ปาดถอยหลัง นิดนึง แล้วก็จะทำตรงกลางตูดให้มันเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้นั่งแล้วไม่ไหลนะครับ อันนี้จะเป็นปาดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ หาฝา ขนมปิ๊บก็ได้หรือฝากระป๋องสีนะครับ เอาตะปูตอกให้มันเป็น ตุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาถูนะครับ ถูลบรอยที่เราปาดนะครับ แล้วก็ เปิดหน้า ตัวโฟมฟองน้ำนี่ครับ เปิดหน้าฟองน้ำ ใหม่นะครับ เพื่อให้มันนิ่มนะครับ เพราะว่าหน้าฟองน้ำเก่าเราใช้งานแล้ว มันเกิดการ กดตัว มันแข็งนะครับ ตามความคิดผมนะครับ หลักการจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมทำแบบนี้แล้วเบาะมันนิ่มจริงๆนะครับ ผมก็จะขัดขัดขัด ให้มันรอบๆนะครับ แล้วก็ขัด แล้วก็เล็งดูนะครับว่าตรงไหนเท่ากันไหม นะครับ ตรงไหนเรายังไม่พอเราก็เล็งแล้วก็ปาดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะปาดหลายรอบอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็กอภาพมาให้ชมกันนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็ทำตาม ผมว่าทำได้เหมือนผมเลยนะครับ อันนี้ผมทำครั้งแรกเลยนะครับ หุ้มเบาะตัวนี้เป็นครั้งแรก ก็จะใช้เวลาเล็งหลายรอบเลยนะครับ ขัดแล้วก็เป่าๆทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอาผ้ามาลองดูนะครับ ลองดูว่ามันจะไปในลักษณะไหนครับ เบาะตัวนี้ก็ยังมีความเปียกชื้นอยู่นะครับ อันนี้เป็นผ้าสำเร็จนะครับ ผมซื้อมา ใน แอป สั่งซื้อนะครับ ก็ในราคาแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ร้านค้าที่เราไปหาดูนะครับ ตัวผ้าหุ้มตัวนี้นะครับ ผมว่าคุณภาพดีนะครับ เหมือนผ้าเดิมเลยนะครับ เขาเย็บหุ้มหัวมาให้อย่างดีแล้วก็นี่ครับแบบนี้เลยผ้า ผมก็จะทำการดึงดึงดูนะครับ ดึงดึงวัดวัด ถ้าเราเล็งวัดแล้วเราก็ยิงลูกแรกไว้เลยครับ ยิงลูกแรกผมจะยิงไว้ด้านหลังนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขายิงตรงไหนก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ผมยิงด้านหลังก่อนแล้วก็ มาดึงดึงยืดยืดดูนะครับแล้วก็ดึงดึงขึงขึงดู แล้วก็ทำให้มันตึงๆนะครับ แล้วก็ยิงเย็บไว้เย็บไว้เป็นมุมแล้วก็ดึงให้มันเท่ากันครับ เราก็จะดู ตรงที่มันเป็น เหมือนหลอดนะฮะแล้วเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ดึงดึงแล้วก็ยิงเย็บไว้เย็บไว้ค่อยๆไล่ไปนะครับ ตัวนี้ผมทำครั้งแรกผมก็คิดว่ามันง่ายอยู่นะครับ ตัวนี้นะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เราก็ดึงขึงๆนะครับ ไปเรื่อยๆดูกันเพลินๆไปเลยนะครับ ดึงเรื่อยๆค่อยๆไล่นะครับ ไล่ยิงทีละนิด ผมก็ไม่รู้ว่าเขายิงกันยังไง ผมก็ ของตัวเองผมยิงเอาจนรอบเลย แทบจะไม่มีช่องโหว่เลยครับ ยิงชิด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 เดี๋ยวผมยิง ค่อยๆยิงค่อยๆพับไปนะครับใจเย็นๆนะ ถ้าใครดูตามผมว่าทำเป็นแน่นอนเลยนะครับ เบาะเวฟ110ส่วนมากถ้าเก่าๆมาแล้วมันจะแข็งกระด้างแล้วก็เวลาเรานั่งนะครับ มันจะชอบสไลด์มาด้านหน้านะผมก็เลย ปาดให้มันเป็นแอ่งให้มันเป็นหลุมนะครับอยู่ด้านหลังแล้วก็ย้าย เพราะว่ามันเหมือนมันเบาะมัน ตรงที่เขาเว้ามามันสั้นเกินผมก็เลยย้ายจุดไปด้านหลังนะครับ ไปประมาณ 2 นิ้วนะครับประมาณ2 นิ้วได้ อันนี้เย็บเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับดึงให้ตึงเลยนะครับ ดึงตึงแล้วก็ยิงดึงตึงแล้วก็ยิง staple ผมคิดว่าตัวที่เขาเอามาที่ไม่ใช่ staple ลมนะที่เขามายิง เหมือนที่อยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยเขายิงกดอันที่ตัวใหญ่ๆผมว่าก็ยิงได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น staple ลมนะครับ ที่เขายิงกระดาน หน้ากระดานที่เขาทำรายงานอยู่โรงเรียนแต่ก่อนนะที่มันไม่ใช่ staple เล็กแล้วนะครับที่มันเป็น staple ใหญ่นะยิงได้นะตัวนี้ผมว่ายิงเข้าเลย อันนี้ก็ดึงครับดึงไปเรื่อยๆ ดึงแล้วก็เล็งนะครับเล็งซ้ายเล็งขวาว่า มันเท่ากันไหมครับสองข้างนะ แล้วก็ดูหัวมันด้วยนะครับหัวมัน หัวเบาะเขาเรียกหัวเบาะหรือเปล่าไม่รู้ตรงข้างหน้านั่นหรอ อันนี้ ถ้ามันย่นๆเราก็ดึงหานะครับดึงหาแล้วก็ค่อยมาพับเอานะครับ เก็บให้มันขอบมันเรียบที่สุดนะครับข้างในมันย่นก็ช่างมันเพราะว่ามันอยู่ใต้เบาะเรานะครับ อันนี้ผมก็จะไล่หานะครับหามุมมันนะครับ หามุมให้ได้แล้วก็ยิงไว้นะครับ เย็บไว้ แล้วก็ไล่ใหม่นะครับเหมือนแบบนี้เลยนะครับ เห็นมุมแล้วเย็บไว้ เห็นมุมแล้วเย็บไว้นะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ อันนี้ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงนะผมคอภาพผมใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ชั่วโมงกว่าเลยนะ อันนี้ผมก็คอภาพเอานะครับ แล้วก็ตัดต่อนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ หรือใครจะเอาไปเป็นอาชีพก็ได้นะครับ ผ้าหุ้มเบาะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เราซื้อมาไว้ในร้านเลยเฉพาะรุ่น100เวฟ110เวฟ125 Honda คง Honda Click นะครับ ซื้อเข้ามาเก็บไว้ในร้านเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผ้าเบาะเดิมๆนะครับ ผ้าเดิมๆ ไม่ต้องไปแต่งอะไรนะครับ จับหุ้มแล้วก็ยิงยิงยิงได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไป มี จักยงจักเย็บอะไรหรอกครับ เอาแบบนี้เลย ผ้าสำเร็จราคา ครึ่งร้อยครับ ราคาครึ่งร้อย นี่เขามาหุ้มกัน150 บาทเลยนะ ก็ได้กำไรดีอยู่นะครับ ผมก็เลยอยากลองดูไง ผมเป็นคนชอบลอง ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะ เรามาดูทรงนะครับ นี่ตรงหัวนะครับ ด้านข้างผมก็จะปาด แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมผมก็จะยิงแบบนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขายิงยังไง ยิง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 รอบๆเลยนะครับนี่ไล่ดู ข้างในมันย่นแบบนี้ก็ช่างมันนะครับผมขอแค่ข้างนอกมันเรียบ แล้วก็เอากรรไกรมาตัด ตรงขอบผ้านะครับ ให้มันอยู่ ใกล้ๆกับ staple นิดนึงนะครับ เก็บรายละเอียดนิดนึง แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นุ่มๆกันเลยทีเดียวนะครับ